อินน้อยบอกข่าวชาวมหาสารคาม สวัสดีค่ะ อินน้อยบอกข่าวชาวมหาสารคามวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่กทม หรือกลางทุ่งมหาสารคาม ไปดูวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองหินอำเภอเมืองมหาสารคาม ที่เขานำนักศึกษาและอาสาสมัครชาวต่างชาติ ลงแขกดำนา ฝึกเรียนรู้และเข้าใจวิถีชีวิตชาวนา ในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง และช่วยชาวนาลดต้นทุนในการจ้างแรงงานดำนา ปัจจุบันชาวนาประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน ต้องจ้างแรงงานในการถอนต้นกล้า ปักดำนาข้าว จ้างแรงงานและเครื่องจักรในการเกี่ยวข้าวและนวดข้าว ค่าแรงวันละ 350 บาทค่ะ ทำให้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มสูงขึ้น เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน วิสาหกิจชุมชน จึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ลงแขกดำนานานาชาติ ด้วยการประสานคณะนักศึกษาทำกิจกรรมลงแขกดำนา จากประเทศกัมพูชา พม่า อังกฤษ บังคลาเทศ จีน แล้วก็ประเทศไทย แม้จะมีนักศึกษาบางส่วนที่ไม่เคยทำนาและดำนาไม่เป็น จึงเป็นการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ให้นักศึกษาได้เข้าใจถึงวิถีชีวิตชาวนา รู้จักวิธีการทำนา ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วกลับมาพบกับอินน้อยบอกข่าวชาวมหาสารคาม โดยทีมงานสวทมหาสารคามได้ใหม่นะคะ